สบายดีพี่น้องสบายดีมาสุขุสุขคนตอนนี้เจซีกับมาโฮมกันสิมาเฮ็ดโรงทานเตรียมของโรงทานเนาะพี่น้องเนาะเอาบุญนำกันเด้อมื้อนี้สิมาเตรียมแบบอ่าข้าวเหนียวสังขยา และก็ซุปผักซุปหยังอยู่ที่เฮือนเจตอมนั่นเองสบายดีเจ้าภาพ ผู้สนับสนุนโดยนะคะ อันนี้กำลังบ่ทันได้มีผู้ใดมาแล้วก็มี เด็กๆสบายดี โอ้ยเด็กๆก็บ่จักสบายดี <laughs> น้องน้ำมุ้ยยังอายอยู่
เย็บแขวอีก
อันนี้ก็เอื้อยของเจซีเองพี่น้องเอ๋ยลูกของลุงค่ะสบายดีจ้า
พักจ้าสบายด
กำลังเตรียมผักอียู่ กาสิเป็นเอ่อ แบบในกลุ่มของเฮานี่แหละเนาะ ร่วมด้วยออกเงินแล้วแต่น้ำใจใส่ศรัทธานะคะ
ใครสนใจ
ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้มีผู้ใดมาเฮาก็มีแต่สองสามคนนี่แหละเจซีก็เฮาก็มาพี่น้อง เดี๋ยวสิหยุดเตรียมเครื่องน้ำเพิ่นซะก่อน
จิ้วอีกแล้ว โอ้ดีอยากจิ้วเลย
เอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สิถวายพระเพลิงเลยได้ <laughs> จ้า ซ้อมเสร็จแล้วพี่น้องเด็ดเสร็จแล้วเราก็จะไปล้างกันพี่น้อง ซุปผักอะไรนะ ซุปผักโลโซจะไปปะทะกับ ผัดหมี่ไฮโซกับเจทูพี่น้อง <laughs> ผักกะสมาปีนะคะ กินแล้วเราก็เจ็บท้องกับบ่ว่ากันเด้อ <laughs> เจตุ้มว่าเฮ้ยเจ้าอยากกินเจ้ากินเองเฮ้ยขอยบ่ได้ตักใส่ปากเจ้าเจ้าอยากเจ็บกับยาเจ้าแล้ว <laughs> ก็เห็นก็เห็นโรงทานซื่อๆกล้วยนี่กินได้ไหมคะ ขอชิมก่อนนะคะ ลิงกินกล้วย มาดูเจเลก่อนสวัสดีค่ะ น้องโมทำอะไรระวังมันเอามือนะลูก
ความมันของมันอุ
อันนี้ อันนี้เจเมลินกำลัง สิเฮ็ดเอ่อฟักทองกำลังสิเอาไปเฮ็ดหยังก็ยิงอันนี้ มักม่วงข้าวเหนียวมักเหมียวข้าวม่วง
ไม่ใช่ค่ะหน้านวลหน้าเนียนค่ะใส่สังขยา
อ่า สังขแยค่ะ
สังขยาสังขยา
แล้วทางนี้เราเตรียมอะไร
เตรียมเครื่องซุปจ้า
เตรียมเครื่องซุปผักพี่น้องเอ๋ย
เครื่องซุปผักจ้าปิ้ง
จี
หัวหอมกระเทียม
หัวผักกระเทียมหัวขิงมา
หัวขิงกระเทียมจ้า
อื มแซ่บๆพี่น้อง
เอาไปทานกัน ตอน
โอ้มะเขือพี่น้องเลย สบมะเขือ หมักอะไรอ่ะ
เสวย
หมักเสเวอร์
มันใต้จะเอินหมากอย่าง
ก็กระเทียม
ผักแมว
ผักแมว
ผักแมว ผักแมว ผักแมวผักแมวผัก
ผักเฮากะ ยังไม่ได้ล้างค่ะ มะเขือพวง
มะ คนก็เอิ้นมะเขือพวง
มีถั่วด้วยค่ะ
คนลาวเอิ้นมะแข้ง
อืมอันนี้เอิญบักแข้งค่ะ โอ้ย
กินสิเพชรสกอน
อันนี้ตำเครื่องไว้ใส่ซุปผักกับพี่น้อง
เอากินย่างข้างนั้นนะกับข้าวเหนียวสังขยา
ต้มปลา ใส่กระป๋าบ่ป่นปลาใส่อีกบ่เฮ้ย
ข้างนั้น เอาก็แน่นอนอยู่แล้วจ้า
แต่ใส่ซุปฟักน่ะแหละคือ
อืม
แต่มันนัวอร่อยจ้ะ
ซุปผักซัมมะปินะคะ
โอ้ยนี่นะกำลัง
ตอนนี้มีอยู่สอง
แต่มันแล้วสักวันจังทาย
สี่
หน้าตานะมัน
บ่แล้วเฮ้ย
ห้าหกคนค่ะ
อันนี้ซื้อผักกะหล่ำซื้อซื้อคือบ่ใส่
อันนี้ก็เขาเป็นครอบครัวตัวอ้วนนะคะ
เออผักกะหล่ำกระปอกลงโหลด
ทีมงานของเราอันนี้ลวกแล้วเฮ้ย
กำลังลวก
อันนี้เจตอมกำลังลวกผัก ลวกบะเขือบะแข้ง ใส่ซุปผักรวมกันพี่น้องเอ้ย คนก็กำลังทยอยมาในวัดก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้คือไปทำทาฝนสิตกห้ำเถอะเนาะ
ถ้ามื้อนี้นะฝนตกถ้าเพิ่นสิว่างถ้าเพิ่งแต่เว้นเด้อจ้ะ
วางแต่เวนเลย อาจสิบ่ค่ำนะพี่น้อง
จ้ะ
อันนี้ก็ภาคเจซีล่างแล้วแล้ว
ได้ เด้อเอาซ้ำละ บวม มวมน้อยหนึ่งเด้อ พักเอาซ้ำล้ำมันมวมเลยเอา
แบบมันเดิกมาแล้วยันฝนตกบ่
อันนี้พักล้างไว้เสร็จ
เออน้ำโพดๆแล้วก็ออกมานอกน้ำเย็นสักคนเด้อสีมันจะงามสั้นละ
น้ำเย็นหรือน้ำร้อนแล้วออกมามันก็จะร้อนแล้ว
นั่นน้องโมจิ
บ่เอาใส่น้ำเย็นน้ำนะคะจังเธอออกสอง
กำลังล้างใบเตยไปซ้ำสังขยา
มันจังบอนะ
เออก็ใส่แช่ใส่ซ้ำไว้อยู่เดี๋ยวนี้นั่น
เออใส่ชามโลด
เอาลงใส่กันรถเนาะตั้งแต่ล่างของกัน
เออ
ต้องสิลวกป้องกัน
แน่ พอละมั้งมา ฮะ จุ่มใส่น้ำบ่โอ้ยน้ำผัดซ้ำมันยังไม่ทันได้นะ โอ้ยเปื่อยเลยแหละสู เออ โอ้ยเฮียกับพ่อเฮีย พักใส่น้ำเย็น โอ้ มะเขือพี่น้องเอ้ย ลวกแล้ว
น้อยเนาะ
มันไม่นั่นละยิง
มันไม่
<laughs> มันบ่ห่างโพดบ่ฮะ
บ่เอาออกมานี่ซะก่อนเดี๋ยวมันเห็นน้ำจริงๆมันลงน้ำตัวนี้อีก
อ๋อ นี่ก็มาพักน้ำเย็นพี่น้อง
มันสั่นมันสิน้ำฮ้อนอ้าว สั่นมันสิฮ้อนเด้
โอ้ น้ำเขาจะเปิด
นี่ก็ฮ้อนแล้วจ้ะ
ห่อแล้ว
น่ะ
น่าจะมีน้ำแข็งเนาะ
น้ำแข็งก็คือเก่า
เอาเฮาก็จังบ่ได้เทียนน้ำละดูแล้วก็เอาเอาน้ำแข็งเที่ยวลงให้
ซื้อเอาให้เข้าไปซื้อ ให้เด็กเข้าไปซื้อ
อืม
เด็กๆไปซื้อน้ำแข็งให้แน่คน
ฝนไปซื้อน้ำแข็งให้หน่อยละ
ซื้อน้ำแข็งให้แน่ร้อย
เดี๋ยวงั้นให้นั่ง ลวกแล้วเราก็มาพักน้ำเย็นนะพี่น้องแล้วก็ เอามาพึ่งให้มัน เสด็จน้ำ ใครจะเป็นฟังพวกฝีมือหรือจะเป็นเจ๊ตุยตุย
คุณอ่ะนั่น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 คุณนั่นฉันทำไม่เป็น
คุณตุ่นล่ะ
อ่ะคุณตุ่นค่ะ
พี่น้อง
อย่าเพิ่งถ่ายอย่าเอาเปื่อยเลยเด้อตุ้ย
เบิ้ง เบิ้งสถานะอันนี้เต่าอะมันสี
เออซ้ำนี่นะพอดีพักนั่น
อันนี้แล้วบ่
อาจารย์นั่นเลยสร้างเดี๋ยว
เออ
เต่ากันแยะ
สร้างนี่เดี๋ยว
ซ้ำนี่นะพอดีซ้ำนี่นะพอดีพัก
นี่สร้างนี่มือโป
นี่สร้างโปมือโป
มือโปมือโป
โปลกปก
ค่ะ จะแซ่บคือจะบ่แซ่บ
กินอย่างนี้มือกูด
<laughs> ดูด ดูดนิ้ว <laughs> เต่าห้ามันเชียลวกพักแล้วบ่บุ
งานนี่นะมันสิแล้วอยู่บ่เด
เออเนี่ยผู้แตกมาหญ้าอยู่
้ยังรุ่นอยู่ ยังรุ่นอยู่เดี๋ยวนี้นะ
<laughs> ยันบ่กุ้มงานอยู่ <laughs> ลวกพักก็บ่แล้วแล้วเต่ารู้ก่อนแล้ว ตีตัวเจ้าเห็นอะไรของเจ้า <laughs> เขาเห็นว่าแต่เฮิงเจ้าผ่านมาทำลายของเขาไปเหี่ยบ่ได้
ทำลายของข้อ
<laughs> ลวกพักก็บ่แล้วโอ้ย <laughs> เต่าแตกก่อนไปไปหาเต่ามาไหม
ไปเอาเต่าไปเลย
รอสักครู่รอสักครู่
เอาไปเฮ็ด
อันนี้เป็นน้ำซุปผักค่ะ ซิมมันกัน แล้วเราก็จะมาคนเลคนเลเข้ากันคนเลคืออะไร คลุกเคล้าให้เข้ากัน ซิมแต่มันก็นัวนะ <laughs> พอใส่ผักก็สิพอดีแล้ว อ๋อข้างนี้ก็เป็นส่วนของหวานนะคะของเจเมรินนะคะเธอจะทำสังขยาทั้งทั้งขยะ <laughs> ไหนดูหน้าคนทำหน่อยสินี่ไง
โอ้ยฉันก็มันข้าวมันสิงาม
สวยกล้องฉันสวย
ฉันไม่ได้ทาปากเลยฉันทา
โอ้ยไม่ค่ายยังสิจ้า <laughs> เนี่ยพี่น้องเพิ่นกำลังกวน
แมลงค่อยมาดูความงามของอีฉันนะคะ
ไหนไหนไหนดูหน่อย
นี่จ้ะ
ว้าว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 
ยังไม่ค่ะยังไม่สุกค่ะอันนี้ให้ดูเฉยๆค่ะ
อันนี้คืออะไรแนะนำหน่อยสิ
อันนี้คือขึ้นหน้านวลแต่ไม่นวลค่ะ
อ๋ออันนี้หน้าหน้าหูหน้าลายพระนาราย
หน้าลายค่ะ หน้าลาย
<laughs> อันนั้นล่ะคะ
อันนี้คือน้ำน้ำเชื่อมน้ำกะทิจะไปใส่ข้าวเหนียวมูน
ข้าวเหนียวมูนข้าวเหนียว มูนข้าวเหนียวไอ้โคตร
อืม
ค่ะ มีสองอย่างค่ะวันนี้มีซุปผัก
ข้าวเหนียวมูนมังสังขยาค่ะ
ข้าวเหนียวมูนมังค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะลงวัดกันค่ะ
แม่นแล้ว
เราไปตุ้มไปโฮมกันที่วัดอีกพี่น้อง
แม่นแล้ว ก็อยากขอเชิญเด้อตอนรอบบ่ายรอบค่ำเด้อ
ตอนนี้ก็จักโมงเลย โมเมนต์อยากเที่ยงแล้วบ่นี่กะสิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วมั้ง
จ้า สองโมงสามโมงอยู่เท่านั้นแหละจ้าถ้าโฮมม่วง
ค่ะเดี๋ยวก็สุกค่ะเดี๋ยวดูหน้าตาว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าฝีมือนี้รับรองอร่อยเหาะค่ะแซ่บแซ่บ
โอ้ยระดับภัตตาคารหกดาวค่ะ
เสื้อฝีมือค่ะ
อะไรนี่มาหกดาว
ฉันเชื่อค่ะ
บ่แซ่บเจ้าเข้ามาปั่นนวลเจ้า
<laughs> ฉันเชื่อในฝีมือค่ะอร่อยเหาะ
ข้าวเหนียวสังขยา
นะพี่น้องเราก็จะมาทำสังขยากันต่อนะคะเจเมรินแล้วก็เจตรอมนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน
เรามาเจอของ
อุ้ยหอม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 
ก้อยแปลมานั่นน่ะติดนั่นน่ะ
อานะ
นะคะติดหนึ่ง
หอมยัวยัวค่ะ หอมใบเตย
คนเดี๋ยวร้อยไปเอาจอกไม่อันหนึ่งร้อย
หอมน่ากินจังเลยพี่น้องเอ๋ย หอมในซุปกูอยากซีม
เนาะหอม ซีมกับจังซีม
ข้าวเหนียวก็โอ้ยคือนอนนี่
นี่มองแน่นดำ
ซีมได้บ่ให้กินบ่วะ อืม
เจ็บออกแน่ยังคือดำ
มันกินกินให้อ้วนๆเลย
บ่มันกระดำน้อยเดียวนึงดอก
คำลงวัดแต่ฉันชิมก่อนละค่ะ
กูบาซีมตัว
เอามันห้อนยิง
ลวกปากไปเลย
<laughs> ลวกลงไปเลย
หอมเด้ หอมหัวอยู่
รอแป๊บนึงแล้วเขาก็จะกินน้ำเข้าไปแล้วเขาก็จะไข่ตูมขึ้นมาแล้วก็นุ่ม
ให้ให้มัน
ข้าวเหนียวสังขยาบ่
มันก็
อืม
ข้าวเหนียวมูน
โอ้ยใช้อันเจาะมาหนึ่งมาซู
ข้าวเหนียวมูน
โมจองจอง
เธอถ้าทำข้าวเหนียวมูน มูลเสื้อ มูลมรดก
ทุกคนข้าวเหนียวบ่คักมันอยู่ในสองอันมันคือล้วงคนนี้คนนี้
ขอสองอันค่ะ
สองอันทำไมเรามันมีแต่อันอ่อนๆวะ เอาเอาเอา
ไม่กระด้าม
อันนี้ก็
เออไปเอาไม้กระด้ามนั่นก็
มืดหรือเปล่าวะ
มืด
ไปทางนั้นดูน้อย
ก็เห็นอยู่อันนี้คือนางหน้าคนทำ
โอ้ยมาเช้ามาเช้ามึงนะ
ว้าวเหี้ยแล้วมึงนี่
<laughs> แล้วก็
ไม่ได้เหี้ยนะ
เจ๊เจ๊แห้งก็จะเป็นคนซุปผักนะคะเพราะว่าเธอ
เอาไม้กระด้ามมาได้ได้หันนะก้อย
แม่ครัวคนซีอ้วนๆนี่ก็เฮ็ดอาหารที่มันกินแล้วก็อ้วนนะพี่น้อง
เบิ่งแต่แม่นั่นเด้แม่ครัวนะกะ
เออ
โอ้ยอีแล้วก็ยุ่ย
<laughs> บอ บอรีวิวมาแม่ครัว
ดูเหงื่อดูเหงื่อ
แม่ครัวอันซุปผักกับสิจ้อยเนี่ยพี่น้องกินแล้วก็ใจแบบว่า
ดีอันนี้
เออกินแล้วหุ่นดีอันเด้นี่ก็สิประมาณนี้นะคะ <laughs> เออส่วนไอ้
ช่วงตะฮีว่ะ
ผู้ที่เฮ็ดขนมของของหวานก็สิมีมีแต่ผู้บิ๊กไส้แน่ค่ะก็สิมีน้ำมีนวลขึ้นมาแน่นะคะก็สิเข้ากับอัน
ตามรีวิวอาหารนี่เลยเฮ้ย
สิ่งที่เฮาทำเนาะเออมันก็เข้ากันดีอยู่เด้ล่ะพี่น้องเอ้ย
ตามความถนัดบอก
โอ้จะมันพอดีน้ำมึง
อืม อะไรเขียวๆ
จักหน่อยนี่มันก็อัน
อันนั้นพัง
บ่แม่นมีมอยไปสู
โว้ย
จักหน่อยมันก็แข็งเจ้าง่าย
อันนี้พัง
<laughs> พูดไม่พอเพราะว่า
ขาดมาน้ำน้ำน้ำ
ซอยต้องว่าซอย
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย
งามงาม
มันเป็นก้อนโคโลสวยสวยงาม
แดง
หอม
เอาช่วยอยู่
ผักข้าวกระลวกเสียซับแหละพี่น้องเดี๋ยวจะรอแต่มาชงค่ะ หนึ่ง กระซ้ำค่ะ แซ่บปะคะข้าวเหนียวมูนเสื้อมูนโคตรมูน <laughs> บุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ แต่แต่แต่ก็ต้องกินก้อนนะคะกินก้อนบุญค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ เดี๋ยวให้เจแหงเพิ่นมาชงพี่น้อง
โอ้เขาก็เด็ด
พี่น้องค่ะไม่ได้มีแต่สองอย่างนะคะมีทอดปลาของน้ำนะพี่น้องค่ะ
ปลาน้ำโขงจ้า
ปลาแม่น้ำโขงค่ะอันนี้คือสามีของนางเอามาค่ะ มาร่วมทำบุญด้วยค่ะก็แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ไม่น้อยเท่าไหร่ค่ะ
ซอย
ทอดกรอบๆว้าวได้แล้ว เกิดอะไรขึ้น
นั่นอยู่แล้วแนวมัน
ก็ไลค์กันแจค่ะ
เซฟเดี๋ยวนี้นะมาเต้
ก็ไลค์ให้เจ๊แห้งด้วยนะคะเพราะเราเป็นแม่ครัวซุปผักค่ะต่อไปนะก็จะเป็นซุปผักค่ะ
พอแล้วพอแล้ว สีงามแล้ว
กูนะงาม
บอสีป่านะงามแล้ว
ไม่ ใส่ถุงมือซะก่อน
สาพักบอ
เขาบอกว่าห้าผูกกำกามแน่เจสีกามสุด
หาปู่เป็นแฟน
ก่อนเออเราก็คลุกเคล้าผักให้เข้ากันก่อนนะคะ กูสู้สายกู
โอ้บอแบงบอก
โอ้ยเสือกูก็เปลี่ยนแต่บัดนี้
แบ่งที่สูกัน
เออแบงเอาอีกพอนี่แบง
เสือวะ
ข้าวพักให้มันเข้ากันแล้วก็
จะซ้ำหน่อยนี่แบงแบงพักก่อน
เช้าเช้าไปมันคู่ข่าวกันก่อน
เออจะแบงออกตัวนั้นจะซ้ำหนึ่ง
เออแล้วข้าวเช้าให้มันทั่วกันก่อนจังแดงออก
โอ้ย
โถผู้สาวพักนะกะงามเนาะเลิศเนาะผม
เดินน้ำกันค่ะพี่น้อง
<laughs>
เราจะทำโรงทานกันค่ะ
เกี่ยวคอมแล้วนะ
จ้ะ
<laughs> บัดเฮาแพ็คเดี๋ยวที่เฮาสิใส่ให้ใส่ถุงดำลงรถบ่
ฉันฉันลุกแล้วนะ
ใส่ซ้ำนี่ก็ได้สิ
ซุปผักรวมค่ะวันนี้ไม่มีอะไรเป็นอาหารเจค่ะพี่น้องเอ๋ย
ของหวานแล้วก็ของคาวจ้า
เดี๋ยวซีมีหน้าที่คุกซื้อค่ะบริบริเป็นคนปรุงนะคะคนปรุงก็เจแห่งค่ะเพราะเธอเป็นคนหุ่นดีแล้วก็
แจ็คกี้
เปรี้ยวมากค่ะจนไม่มีขี้ในไส้เลยแล้ว เพราะเธอกินแต่ผักค่ะ เอาอันนี้เลย
แตกบึ้มบึ้ม
โอ้แตกบลาบลาบลา
โธ่ <laughs> เสียงทอดป่า
วิธีต่อไปนี้จะพูดถึงอาหารอร่อยคือซุปผักกินบ่อยๆรสชาติจะเป็นจังได วิธีทำก็ยาก เอาผักมาเด็ดมาซ้อม แล้วเอามาลวกแช่น้ำเย็น
เอาลูกกูก็ เท่านั้นบ่
เพลงบ่สู
เพลงนะ
ยังมาทันได้ชิม กินแล้วขี่บ่อยๆ
แต่ละคันมึงอ่ะบ่ม่วนบ่ม่วนมึง
นั่นจะบ่เป็นตะกินแล้วเนาะกันนี้
คนปิ้งเหรอวะ ถ้าเขาเฮ็ดอีหยัง
เอามาลากับจักจังไดพี่น้องบอกว่า
แจ้ง
เพิ่นสิบ่ได้มาคือจังได
โอ้
นางไปมาบ่
นางยา
สี่โมงนั้นหมูเมื่อ
นางคือสิยาคือจังได
แต่เก่าน่ะคือนางคือทำบุญทำทานแท้
จักแหละบ้านเจสีนางบ่อยากคอยมาทำบุญบ่คือจังได
ไปบ้านเจซี่น่ะบ่อยากมา
ฮ่า
เอาออกออกบัดนี้เอาออกครึ่งนึงเอาออก
บ่ว่าง
มา
จักหน่อย
ให้นางก็บ่ว่าง
เอาเครื่องก็เครื่องแล้ว
เขิงแล้วเหรอ
ท่านก็บอกเครื่องก็ได้แต่
เอาเครื่องก็ได้เอาเครื่องก็ได้เพราะว่า
น้อย
เอาซูมันคือตกตะละตะละเออพ่อ
เจ้า เจ้าอันเจ้าซุปแล้วเจ้าก็แพ็คไว้เด้
เอามาสิใครจะเป็นคนตัก
นะเจ๊ตุ้มให้เจ๊
ตั้งนะ ตั้งนะแม่แตน
เจ๊แตนมาเจ๊แตน
เฮ้ยมัน อ้าวมันซ่อนแล้วนะ
เนี่ยไอ้ตามตามมาไหม
ใส่อีหยังแน่
เธอถุงมือมันบาง
เธอจะเอาถุงมือไหม
เออตักใส่
ฉันมี
เอาก็ได้
เรื่อยๆตักใส่
ถุงมือแบบ
เออเออ
เรื่อย
แบบอันของบอน่ะ
ขาดเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้
เออใส่ถุงมือหมอนั่น
ล่างนะบอก เออล่างเลยเด้อจ๊ะ
ท้องมือน่ะมึงน่ะใช่แล้วมึงไปล่าง
อ๋อ <laughs> อันนี้งาข้างัวนะคะแล้วเราก็จะมีข้างัวใส่ด้วยคั่วงา
ข้างงัวจักโตลายอยู่บ่
ข้างัวหลายอยู่นะ
คนตอนเช้าตอนเช้าเอามันใส่ถุงมือ
มึงไปไหนมา
จิ้มนะ
โอ้ยลงวัดกำลังโลดแต่
โอ้ยเสือกูคือเปลี่ยนแท้ซูผมกูคือกินมูมามแท้
คนน่ะเต็ม
ท่านแต่มันบ่ม่วนกินมาเขางามเลย
แต่ก้าวคือชีคือผ่อน
ก็กดกดข้างบนน่ะ
กดเนี่ย
กดพักก็ได้เดี๋ยวบัดคนจังนะ
ใส่ผักนี่บ่
เออ
ตรงนี้บ่
แล้วเออปิ้งละวันแตนขึ้นไปขึ้นไปซ่อง
กดตัวนี้ต่อแล้วเนาะ อานางกำลังสุผักจ้าสิลงลงทานมาเด้อมาเด้อเอาบุญน้ำการ
เข้าเข้ากัน
เด้อตัวนี้เด้อ
เอออย่าพาอ้าว
กวดลง คน
คนคนคนเลยเรียมเบิ้ง
ก้าวเขาคนคน
ชี้คันใส่อันแปลกๆคือพยาบาลนั่นคือพยาบาลนะได้ใส่สมมือ น้องสุดขาว
ตอนแรก
พอแล้วแล้ว
แล้วนี่ก็ลงไปโลด อืม ทานแล้วแล้วก็แล้ว
อืม
บัดตอนแรกที่อยากไปที่บน
ตัวนี้ที่บัดเพื่อมือแรงมันก็เฮิงพอเลย
เป็นตะกินจะบอกพี่น้องค่ะ
เอาตอนนี้นะลงทานนะเบิดไปละลายโล
เบิดหลายโล
บ่ได้ว่ามื้อแรกเลยเฮ้ยลงไปแล้วแล้วก็
ของเฮากับของนางอีกเฮากับตรงลงสุดท้าย
ก็คือเบิดแล้วเพราะว่ามัน มันบ่คืออันนั้นไหนเฮาบ่ได้ย่อคือ
ข้าวไปน้ำแบบนี้ไปน้ำไปเด้อค่ะ
จิ้มนะแม่จิ้มนะแม่
ค่ะมีแต่ใส่เออ
นัวอยู่ไหน
มันนัวแล้วก็พอ
เอานัวลายน้ำมันเลือกก็เอาไว้
ไปว่าแล้วขนาดที่มันคือ
กับพักลงเลยเนาะเฮ้อเฮ้อลีลานะกัน
แหม มันก็เสียทางในขณะนี้แต่ว่าเราเก็บ
เอาพักลงมาอีกจ้า
มันใส่น้ำมันน้ำมันหลายโพด
อันนี้นะเฮาเขาตู้เย็นไว้บ่มีเสีย นี่นะโอ้
พอแล้ว
เอาคือบ่ใส่ตู้เย็นคือต้องเสียสติ
ได้พอแล้วแล้ว
เขากินมื้อนั้นน่ะคือต้องเสีย
เสียแต่ว่าเฮ้ย
มันเสียไปไหน
บ่และเขาบ่ได้ส่งเฮ้ย
เสียลงท้อง
แล้วก็โรยด้วยงานะคะ
โอ้ยใส่งู โรยด้วยงัว
โรยด้วยผ้างัวค่ะ
ทางเจแห่งเพิ่นบอกวิธี
อ๋อลืมแล้วกูนึกว่ากูเป็นผู้เฮ็ดได้เนี่ย ผู้ที่ผู้พี่เด้อค่ะ
ใส่ตู้เย็นแล้วก็มันก็สิบ่บูด
กับบ่บูจ้
อ๋อ
คันบ่ใส่ตู้เย็นก็
า มันจะ
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปมันก็สิบูด
เพราะว่าเขาใส่ป่าดิใส่ป่าแล้วกิน
กับเป็นยาระบายอ่อน
ไปกินแล้วที่เก้ากินแก้มเบียร์
ใช่วิธีนัว
งัวงามอ่ะ
เออเพราะว่าตัวนี้มันยังเดียว
มันแสบนะบุคคลในสู่
แม่น
เอ๊ะ
ลีลาเซ็กซี่นะคนแบบเซ็กซี่นะสิ นะเอ๊ะเอ๊ะนะ เอ๊ะเอ๊ะ
พอดีทำนี่ละเขาเด้อ
โอ้ก่ายแล้วเชียว
ตัวกันงานั่นงาง่วงง่วง
คนยองน่ะก่ายแล้วก็โง่มา
คือบ่แว
ชวนมันอยู่วันน้องป้าขึ้นไปแว่เขา
น้ำคือวีวีมาพี่จ้ะ เนี่ยโอ้ยอีป้องบ่แม่นอียองคุณว่าอียอง บ่แล้วเห็นแต่ส้นในรถผัดสีแดงนะเด้
ว่าลูกนะจะให้มาก่อนว่าลูกก็ให้
โอแล้วมั้ยเนาะ
พอเนาะ
โอแล้วโอแล้วค่ะ โอเคแล้วพี่น้องแล้วก็จะนำมาแพ็ค
ถ้าเบิ่ง
กล่องค่ะ
ร้อยบาทนะ
ตัวเอง
นึกว่าเอาลงเป็นซ้ำแบบนี้
มันอยากซื้อ
บ่แล้วเฮ้ยกระแพก
โอเค
พอเนาะ
นี่พี่น้องเสร็จแล้วนะเฮากะสิมาแพ็คใส่อัน กล่องโฟมแล้วก็แลบนะคะ อ่ามันเราจะมาโยโยโยกันนะก็แลบแลบก้อยมานะแม่
ไปลูกจอนนะ
อ้าวทำดีๆทำให้สวยนะคะ
ลอง
ทำบุญนั้นเนี่ย
ฉันลองมึงก่อนนะคะ
โอ้ยทำไมเธอทำอันยาอย่างเงี้ย
ไม่ฉันลองมึงก่อน
ต้องไม่ต้องเอาสวดจะว่า
ไม่ต้องใส่เยอะพี่น้อง
โอ้ยอันนี้เนี่ยมันบ่ได้เด้อต้องมีสองคนเด้อฉันน่ะบ่ได้กิน นี่เกิดมึงบอก
ใช้คือตีนใหญ่ยังมาทำซุปผัดข้าว ซุปผัดข้าวโอ้โหว่าจังมาทำนะ ยังมีผู้ตีนใหญ่สักอีก
เด้อตอนนี้กำลังเด้อเกี่ยมเกี่ยม
เสียแต่ชายมันอย่างงานมาตัวเนาะ
ทีมเฮาก็กำลังจะเสร็จสิ้นละำลังแพ็คแล้วล่ะจังน้อยหอดวัดจ้ะ
แพ็คแล้วจ้าก
นี่ ยังสังขยาอีกนี่
เจ๊แพ้หรือสรุปว่าลูกชีพ
แล้วหนึ่งลูกซีน
บ่ทันได
บ่ลงช่วงนี้น่ะคนหลายคนลงห้าน่ะลงรอบคำพุ่
คนอะไร
คนน่ะก็หลายอยู่
น
บ่เฮา ใช่พ่อมาเอาดอก
รอบเขาเจ้าสิเอาอันเคลื่อนศพลงนั่น
แม่น
มาจังเอาไป
มันก็บ่อันนั้นปานใดดอกเพราะว่าอากาศมันเย็นอยู่ซุบผักเฮาก็สิบ่ทันอันนั้นติ
พอมันแนวซุกเบิดอยู่มันเฟื่อหนามันห่วงมันไปแล้วมันเฮ็ด
อันนี้กำลังแพ็ค
ผู้สาวคนน่ะ
โซโก้
สังขยา
มานะมามากินข้าวกินแล้วมาแล้ว
เอาอีหยังอันนี้นะ
อีหยังน้ำมันพืช
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย เอามาหน่อยแม่เอ๊ะนะ
เลยน้ำมันพืชบอก
แม่จ้า
เอ๊ะอ่ะ
ขวด
อันนี้เอามาซิมก่อนค่ะ เอามึงบอก
คือบ้านเดิมเงินนะ มากินน้ำกัน
นี่
บ่วงพันอันเดียว หมายความว่าเท่าไหร่
นี่
ป่าทอดก็เสร็จแล้วค่ะ
มาสิ
หืม
มาช่วยหน่อยมาใส่
เอามาร้อยใช้เธอหน่อยนะ ค่ะอันนี้ก็ชิมก่อนนะคะ
ไปได้เอาให้ตัวหน้าไหมเนี่ย
ทอดกรอบๆค่ะ
โอ้ยผู้แรกน่ะมาเอาอยู่เฮือนโลดขนาดนั้นน่ะลูกก็เฮาแรงจังสิลงระเบิด
อื ม อร่อย กินก่อนค่ะ
เอาไว้ให้อยู่เฮือนขนาดนั้นแหละ
แพ็กจุ
พี่น้องซุปผักเฮากับแพ็คแล้วล่ะจ้า ก็มีป่าน้ำจ้าทอดป่าแล้วก็ยัง ข้าวเหนียวมูนบอกยังวะ ข้าวเหนียวสังขยาพี่น้องกำลังกัน
ข้าวเหนียวมูข้าวเหนียวสังขยาจ้า
กำลังแพ็ค
เป็นอะไรบัดนี้นะ
เป็นกำลังใจเอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้นะ บุญมาฝากมาสุขุสุคนค่ะ
สวดสวด
พี่น้องบ้านเฮามาตุ่มมาโฮมกันมา
บัดบัดที่ลงไปนะกระตา
ร่วมกันทำบุญค่ะ
บอกไปที่ผู้สนับสนุน
ผู้รับสนับสนุนโดยใครล่ะ
เจตุ
เจ๊ตุ๋ยเจ๊ตุ่มเจ๊ตอมเจ๊แตนเจ๊โลเจ๊สีเจ๊เลเจ๊ก้อยร้อยหลอก
หอดเมื่อ
ว่าเยอะจังเลย
ร้อยเอ็มนะเด้อ
ลายบเบิดลายค่ะ
มิแต่ตัวต่อได้สู้เฮานะ
เจเอ็ม
มีแต่บ้าน <laughs>
เอ็มละเอ็มอภัสรา
ตัวต่อนะ
ไปแล้วพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้เจ๊สีละกา
ตระกูลตัวต่อตัวต่อ
เมื่อสุขูสุคนที่มาร่วมทำบุญกันมื้อนี้นะครับได้ได้บุญเมื่อสุขูสุคนทั้งผู้เข้ามาเบิ่งมาชมนะคะขอบคุณค่ะติดตามคลิปหน้าค่ะขอบคุณเยอะๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเข่า